ดูสีหน้า โอ้โห ทำไมสีหน้าดูผิดหวังอย่างนั้นนะพูดอีก
มันไม่มีมาม่า
ก็เมื่อกี้บอกมันอยู่ในนี้แล้วตอนนี้มันไม่มีมาม่า
มันอยู่ในนี้
ดูว่าเฌอแตมเนี่ยจริงใจกับไออุ่นไหม ดูสิ จริงใจไหมเนี่ย
มันมีจริงๆ เชื่อสิ
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่
พูดจริงใช่ไหมไออุ่นถ้าเชื่อเขาแล้วไม่มีนี่ไออุ่นเท่ากับพลาดหนึ่งร้อยบาทเลยนะหรือถ้าไม่เชื่อแล้วเนย่าพูดจริงอ่ะไออุ่นก็จะเสียดายเลยนะ หนึ่ง สองสาม
เด็กๆแม่มีมาม่ามาให้กิน อยากกินเปล่า
ไม่อยาก
อยากกินค่ะ
อ้าวไม่อยากกินถ้าอย่างนั้นแม่มีมาม่าที่มีเงินหนึ่งร้อยบาทด้วย
อยากกินค่ะ
สนใจกันแล้วใช่ไหมมางั้นต้องมาเล่นเกมกับแม่ใครชนะได้ไปเลยหนึ่งร้อยบาทเกมนี้มีชื่อว่ามาม่าอยู่กล่องไหน กติกานะคะอ่ะฟังฟังนะกติกานะคะแม่จะมีกล่องอยู่สองกล่องซึ่งกล่องหนึ่งจะมีมาม่าและเงิน อีกกล่องหนึ่งไม่มีอะไรเลย ทีนี้ต้องมาแข่งกันทีละสองคนสองคนนั้นน่ะคนหนึ่งจะได้เปิดดูหนึ่งกล่องว้าวพอเปิดเสร็จแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมว่ากล่องนี้มีหรือไม่มีทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ได้เลือกเนี่ยเลือกกล่องที่ไม่มีเงินและมาม่าเราจะได้ทั้งเงินและมาม่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
ค่ะ
ฉลาดมากมาค่ะรวมโต๊ะกันมาตรงนี้ค่ะเราได้เริ่มเล่นกันเลยเรามาหากันว่าสองคนไหนที่จะได้เริ่มเล่นก่อนเอาไหนออกกัน
เอาไหนออก
อ่ะ
เฌอแตม
มา
เฌอแตมออก
ไออุ่นกันเนย่าค่ะมา
เล่นก่อน
เดี๋ยวแม่จะไปจัดการเอามาม่าใส่กล่องนะคะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใครใครชนะได้เลือกว่าจะเป็นคนดูหรือจะเป็นคนเลือก
โอ้
เมื่อกี้ใครชนะ
หนู
อ่าจะเป็นคนดูหรือเป็นคนเลือก
ขอคิดก่อนเป็นคนดู
อ่าเป็นคนดูนะโอเค แม่ปูเป้เอากล่องมาแล้วครับ หนึ่งในสองกล่องนี้นะมีมาม่าอยู่
ห้ามจับนะ
คนดูอ่ะมีสิทธิ์ดูได้กล่องเดียวคือกล่องที่อยู่ตรงข้างหน้า ซึ่งจะมีมาม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คนดูเนี่ยจะต้องพูด ไม่ว่าจะพูดจริงหรือพูดโกหกก็ได้ให้คนอีกคนหนึ่งเชื่อหรือไม่เชื่อยังไง อีกคนหนึ่งเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเลือกกล่องไหนว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนย่าจะเป็นคนดูนะครับ
ดูได้
ดูได้ เฮ้ยโอ้โหสีหน้าอย่างนี้
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
มันมีมาม่าข้างในอ่ะ
มีมาม่าข้างใน
มีมาม่าข้างใน แล้วมีเงินปะ
มีเหมือนกันอ่ะ
มีเงินด้วย
มีเงินด้วย
เอ่อ มันมีมาม่าจริงๆเลยอ่ะ
ไออุ่นว่าไงคะไออุ่นฟังเราเชื่อไหม
อืม มันไม่ค่อยเชื่อ
ไม่เชื่อหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหมในย่าไออุ่นไม่เชื่อว่ามีมาม่าข้างในทำไงดีอะ
มันมีจริงๆเชื่อสิ
ไออุ่นถ้าเชื่อเขาแล้วไม่มีนี่ไออุ่นเท่ากับพลาดหนึ่งร้อยบาทเลยนะ หรือถ้าไม่เชื่อแล้วเนย่าพูดจริงอ่ะไออุ่นก็จะเสียดายเลยนะ
มันอยู่ที่การตัดสินใจของไออุ่นว่าหนึ่งร้อยเนี่ยจะเป็นของใคร
ลุงโยให้เวลาสองนาทีอ่ะหรือว่าพูดจบแล้วแต่ให้เพื่อนเลือกแล้วมีโอกาสโน้มน้าวเพื่อนได้ต่อนะจะโน้มน้าวต่อไหม
ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็มันมีอ่ะบอกว่ามันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ก็มันมีจริงๆ
เออไม่รู้จะพูดอะไรไม่ได้โกหกใช่ไหม
ไม่
พูดจริงใช่ไหม ถ้าเนย่าเป็นคนเลือกสองกล่องนี้เนย่าจะเลือกกล่องไหนต้องกล่องนี้ใช่ไหมเพราะมันมีใช่ไหม
อยากได้เงินหนึ่งร้อยบาท
อยากได้เงิน
ไออุ่นว่าไง โอ้
ไออุ่นต้องเลือกแล้วครับไออุ่นต้องเลือกแล้วครับไออุ่นจะเลือกกล่องไหน
ไม่รู้
การเลือกครั้งนี้มีผลต่อ อนาคตมากเลยนะครับ
เงินหนึ่งร้อยบาทจะเป็นของใคร
ดูโยนับหนึ่งสองสามไออุ่นต้องเลือกแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวนี้
หนึ่ง สอง สาม เลือกกล่องนี้ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเนย่า เอากล่องเปล่ากลับบ้านไปเลยเปิดเลยไหม
เอาเปิดเลยดูครับ ไออุ่นชนะ เนย่าโก อ่ารอบแรกนะครับรอบต่อไปไออุ่นจะต้องเจอกับเฌอแตมถ้าไออุ่นชนะเฌอแตมเนี่ย ไออุ่นจะได้ไปเลย แต่ถ้าเฌอแตมชนะเกมต้องยืดเยื้อ
ฉันทำ
เฌอแตมพร้อมยัง
โอเคพอแล้ว
เป่ายิงชุบใครชนะจะเป็นคนเลือก
ยังยาวกระเป๋ายิงฉุบ
เฌอแตมชนะเฌอแตมจะเลือกดูหรือเลือก
เป็นคนดู
เป็นคนดูอาจจะเป็นคนดู ค่อยๆดูค่อยๆดู ดูสีหน้า โอ้โห ทำไมสีหน้าดูผิดหวังอย่างนั้นนะ
There is in here อันนี้ No comments is in here มาขอขอโทษขอโทษ ไม่มีคอมเมนต์อยู่ในนี้
ไม่มีคอมเมนต์สั้นๆง่ายๆ
อยู่ดีๆก็ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นมาแปลว่าอะไรไม่มีอะไรจะพูดอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ต้องดูสีหน้านะดูว่าเฌอแตมเนี่ยจริงใจกับไออุ่นไหม ดูสิ จริงใจไหมเนี่ยจริงใจสุดๆไออุ่น
ไออุ่น
ไออุ่นเห็นสีหน้าแล้วเป็นไง
เชื่อไหม ไออุ่นต้องเป็นคนไทย
ไออุ่นจะเชื่อไหมไออุ่นจะเปิดใบไหน
เกมเนี้ยวัดเลยนะว่าไออุ่นจะได้ร้อยหนึ่งนะหรือเปล่าถ้ายังชนะอีกได้ไปเลย
เธอจะพูดอีก
พูดอีก
ต้องพูดอีก
มันไม่มีมาม่า
ก็เมื่อกี้บอกมันอยู่ในนี้ ตอนนี้มันไม่มีมาม่า
มันอยู่ในนี้
เฮ้ยไออุ่นเฌอแตมอาจจะมีแผนซ้อนแผน
ไอ้อุ่นหน้าตาไปไม่เป็นแล้ว
เฌอแตมมีแผนซ้อนแผน
ไอ้อยู่ในนี้
เอาละครับยังไงอะไออุ่น
อันไหนเชื่อได้อ่ะ ไออุ่นคิดว่าเมื่อกี้อันไหนเชื่อได้เนี่ย
ตอนแรกหนูคิดว่าอันนี้ แต่ตอนนี้หนูอาจจะอันนี้ค่ะไม่รู้ค่ะ
เอาไงดี
หนูเลือกเลย
อ่าเลือกเลยครับ
No I
เลือกเลย เลือกได้เลย
Pikachu never lie.
ภาษาไทยภาษาไทย
No, I'm not doing Pikachu no more. ไม่ไม่ไม่
ปิกาจูไม่โกหก
แล้วคนไหนคือปิกาจูอ่ะ
พิกาจูไม่โกหก
ไม่ปกติเราจะทำเราจะยังยังยิงยาว
อ๋อปิกาจูคือชนะแล้วก็คน
ทำไมหรอเขาเป็น
ฮะ
เป็นอะไรอ่ะเป็นในกลุ่มเหรอไปพูดกันในกลุ่มเนี้ยเหรอว่าปิกาจูไม่โกหก
ใช่เพราะว่ายังยังไม่โกหก
ลุงโยมาแล้ว มีปิกาจูด้วย
อยู่ดีก็ปิกาจูไม่โกหกแล้วจะแต่เป็นเป็นปิกาจูหรือเปล่าอ่ะ
อ่า
ยังไงดีไออุ่น
อย่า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 
ยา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 ย
เอาไงดีครับไออุ่น เราจะต้องเลือกแล้วครับ
นี่เราเนี่ยเราเอาจริงๆนะเราลืม
เออ
เราลืมว่าอะไรอยู่ไงแล้วเราฟังแต่นี้เราก็งงเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนแล้วเนี่ย
เชื่อแต่
ตอนแรกหนูนึกว่านี้ตอนนี้หนูเลยก็นี้ตอนแรกตอนนั้นหนูก็นึกว่านี้
คือบอกก่อนนะว่าถ้าไออุ่นเลือกถูกเนี่ยไออุ่นได้ไปเลยร้อยหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าไออุ่นเลือกผิดเนี่ยเฌอแตมจะมาเจอกันเนย่า
หนูคิดว่าหนู เดี๋ยวดิ
โอ้
เดี๋ยวดิ
เลือกเลยไหมเลือกเลยไหม
เลือกเลยลุงโยนับหนึ่งสองสามแล้วไออุ่นต้องเลือกแล้วนะ
หนึ่ง อ่ะ
เดี๋ยวดิ
เอ๊ะ
หนึ่ง สองสาม
โอเคก็ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
ไม่รู้ค่ะ
ในนี้
ถูก
ฮะ
โอ้ยได้มาม่าและได้หนึ่งร้อยบาทไปนะครับ
อะไรเนี่ยขนาดเฌอแตมมีการหลอกล่อแล้วนะ
เออ
จริงๆฉันพูดผิดจริง
เออพูดผิดไหมเหรอ
พูดผิดพูดผิดตอนไหนคือตอนแรกตั้งใจว่าจะ
ไม่ตอนแรกอะ
ครั้งรอบล่าสุดเขาบอกว่ามี
เออแต่อยู่ดีก็พูดว่าไม่มี
แล้วหนูก็งง
อ๋อเฌอแตมพลาดเฌอแตมพลาด
พลาดค่ะพลาด
ไม่แต่ว่าตอนนั้นเขาก็เริ่มมาเชื่อมอยู่ในนั้นแหละ
เดลี่
เออก็ไออุ่นชนะสองรอบใช่ไหมไออุ่นชนะไออุ่นเลือกถูกทั้งสองรอบเลยใช่ไหม
เดลี่หายไปแล้วค่ะ
ใช่
ใช่
ไออุ่นเลือกถูกสองรอบก็คือไออุ่นชนะแล้ว
แล้วในไออุ่นต้องเป็นคนเลือกตลอดเลย
เออ
แล้วก็เลือกถูกด้วยสรุปว่าเกมนี้ไออุ่นชนะนะคะไออุ่นก็จะได้มาม่าและเงินหนึ่งร้อยบาท
เย้
เย
ดีใจด้วยคร้ับ
ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเราจะมาทำให้ดูกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ